ทักทายสบายดีทุกคน คลิปนี้กับพบพ่อกับสองคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่าพี่น้อง <coughs> ฝนตกบ่ได้เอางัวเข้ามาผูกหญ้าบ่เหียนเลยเด้นี่ผักบงพี่น้อง แม่คอมว่ามีบ่หลายแต่ก็พอได้กินพอได้เก็บเนาะ พุ่นแน่เด้อนาง ต้นนั้นบ่ได้ใส่พุ่น มื้อนี้อันนะน้องน้ำมนต์เพิ่นมา เก็บผักบงเมื่อเฮ็ด สู่เพิ่นแม่กินสู่เพิ่นแม่กินเพราะว่าโอ้ยปาก สู่แม่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย <coughs> สบายดีนาง
สบายดีปะลุง
<laughs> สิเป็นสาวแล้วได้พี่น้องน้องน้ำมนต์ก็ได้จักปีแหละน้ำมนต์
สอง
สิบสองแหละ
โดย
โอ้ กำลังขึ้นสาวน้อยแต่ว่านี่ <coughs> เก็บเอาอัน ให้มันแตกยอดขึ้นใหม่เด็ดถั่วไปโลด ผักบงปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ สารเคมงเคมีหยังดอก มึงดูนี่โตโตที่เพิ่นอัน ที่ปอนได้ที่งาเฮาเก็บดูแล้วมันสิแตกยอดยาวเนาะ ตัวใดที่เฮาบ่ค่อยเด็ดยอดนะมันสิเป็นแบบนี้ มันบ่อยากงาม <coughs> นี่เด้ <coughs> นี่ก็เป็นสวนปันสุขที่ทางเอื้อยแฟ้มทาง USA เนาะเพิ่นช่วยแม่คอมเฮ็ดหัวเฮ็ดฮาวเด้นี่พี่น้องเอ้ย <coughs> แม่คอมก็ บ่ทันได้ปลูกหยังหลายอย่างดอก สามสี่ ปีผ่านมาแล้วก็ ยังกำลังแห้งในการบรบัดมันบ่ถึงเนาะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวสิรีวิวเบิ่งให้เบิ่งเครื่องปลูกเนาะ มีอีหยังแหน่ เก็บเลาะมาโลดเด้อๆทางพี่เด้อเก็บอันให้มันเพี้ยนไปนำเลยโลดมันจังแตกยอดขึ้นใหม่ คันโตอันบ่ทันพอแล้วก็พี่เลาะมาทางนี้ ทางนี้ก็งามคือกันแต่ว่าเราบ่ค่อยได้ใส่ฝุ่นมันนี่ เครื่องปลูกแม่คอมปีนี้ ลูกไม้นางไม้พี่น้องเอ้ยปลูกมักหุ่งนะตั้งแต่ปีเริ่มจกน้องทำอิฐนี่คันตัวที่แม่คอมยืนอยู่เดี๋ยวนี้นะ บ่เป็น บัดนี้มาเปลี่ยน ปลูกยามพ้นบัดนี้เด้นี่ติดเลยพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็ฝนตกลิ้น น้ำก็สิอั่งคุ้มแหน่เนาะ แต่ว่าเบี้ยก็ยังหลายเบี้ยอยู่แต่แม่คอมก็สิทยอยเอามาปลูกใส่ <coughs> เพราะว่าเบี้ยเพิ่นน้อยก็เลยบ่ทันเอามาปลูกเบิด หัวขี้เหม็นอันนี้เนาะ สมุนไพรพื้นบ้าน ใบมะคุงมะคุงนี่ติดแล้วนี่ มื้อหน้าจังสิเอาปุ๋ย บ่เว้าไปเผื่อว่าปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่ นี่เด้ ตัวที่เอาพุ่นมาใส่นี่ต้องหาแนวกั้นไว้พร้อมกันบ่กั้น เป็ดแหบ เออบ่แม่นเป็ดเหยียบไก่ซะ นี่ติดแล้วนี่พี่น้อง ต้นบักเหยอ <coughs> แม่ค่อมมักกินบักหุ่ง มักกินทั้งสุกกินทั้งดิบเนาะทั้งใส่ต้มใส่แกง ก็เลยสิปลูกหลายๆแหน่ ปลูกไว้เพื่อเพื่อเป็นลายพอได้มีผู้มาขอนะพี่น้อง คันบ่มีผู้มาขอก็พอได้เก็บไปแบ่งปันให้ <coughs> พี่น้องได้กิน ให้พี่น้องเพิ่นได้กินได้อยู่ บริเวณแถวนี่นะ ก็สิบ่ปลูกอิหยังใส่อ่านเดินตัวนี้นะ คันยามพ้นมาคือแนวนี้แล้วมันบวมเนาะ เพราะว่าน้ำมันแหย่ขึ้นมาแต่หนอง คันสิบ่คันสิปล่อยแต่น้องก็อยากสต๊อกน้ำไว้เนาะ นางเอาบ่ไผอีตู่นาง มีอยู่บ่ คันมีแล้วก็ย่า ข้างผู้ถ้าแบกก็ตายเจ็บหมับพี่น้อง <coughs> แม่ค่อมกะ เอามาหุงมาเนบใส่เด้กำลังติด ต้นนี้ก็ใส่ผุ่นดิ ใบเขียวขึ้นแล้ว ต้นนี้เลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ก่อนหมู่เพอปลูกก่อนหมู่เนาะ <coughs> เบิ่งสิไปเบิ่งปีนะคะมันสุดแล้วบ่สิให้น้ำมนต์เอาเมื่อ ย่านว่าเพิ่นมีแนวกินกับ เพิ่นย่านว่าเพิ่นอยากต้มเนียน เด้สุดล่ะ เมื่อวานนี้เอากล้วยไปให้เพิ่นวีน้อยๆวีปลายเนาะ ย่านเพิ่นกินบ่ถือก คันมันถือแล้วจังสิเอาไปให้ใหม่ว่ะ <coughs> มักกล้วยน้ำว้า อุ๊บ โอ้ย กลุ่มจนสิเป็นอันอื่นหักมาได้เลยพี่น้อง วีอันปีกับห่วงใหญ่ได้เนาะทุกคน น้ำอ่างออกมาแต่น้อง พอแล้ว ตัวคือเอาน้อยแท้ แม่กินบ่เบิดบ่ได้ก็ขึ้นมาเอาใหม่อีกเด้อบัดเรากินเบิดบัดเราอยาก เด้นะพวงปีนเอาโลดเฮาสิไปไล่งัวเขาคอกก่อน อ่ะมาเฮ็ดสู่แม่กิน <coughs> ได้นำใช้ประโยชน์แล้วติ เสียแต่กำลังแห้งในการบรบัดนี่บ่หลายเนาะพี่น้อง ปลูกโน่นโน่นนั่นนี่พอได้ ปันกันกิน ปีนี้แม่ค่อมเอาลำไยมาปลูกสองต้นพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนเนาะว่ามันอันน่ะ ถอดยอดแล้วหรือยัง เพราะว่าปลูกตั้งแต่ช่วง ดำนา ห้อยเขาเจ้ามาสอนมาหัวสิไข่ <coughs> พี่น้องในบ้านนี่แหละเพิ่นมาขอเนาะ เพิ่นมาขอหัวสิไข่ได้ป่ะห้อยเพิ่นสอนมาพี่น้อง เพิ่นเอา อัน <coughs> ไปช่วยใส่ต้มใส่แกง อ่า ดิถอดยอดได้พี่น้อง นี่นี่นี่ลำไยแม่ค่อมนี่แตกยอดใหม่แล้วหนึ่งต้นเนาะ ต้นนี้ยังแม่ค่อมใส่ใส่ผุ่นจนเต็มปากคุ้มเลย ต้นนี้ยังบ่ทันแตกเนาะ ได้หมักม่วงต้นนึงมาปลูกแทนนะหันพอค่อมเพิ่น เพิ่นเอามาน้ำปะ หมักเหลี่ยมไม้นั่นชัวสั้นว่าสิเนาะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็กินแล้วพิษกระเพาะ คือไอ้ซ้อนน่ะก็ผากมาให้เพิ่นดุอยู่ปีนี้จักว่าเป็นน้ำผากหมักเหลี่ยมไม้เนี่ยบ่จักมาให้เพิ่นกินเพิ่นอยากเป็นกระเพาะ และอันดำนาแล้วแม่ค่อมบ่ได้วนเลยแก่เบิดน่ะ เพราะว่าถามไผไผก็ว่าเออพอได้กินอยู่ มีอยู่พอได้กินอยู่แม่ค่อมก็เลยบ่ได้ต่อยไปทางใดปะไว้ให้เพิ่นแก่เลย <coughs> เขาเจ้าว่าบางคนก็ กินไปแล้วพิษกระเพาะเขาเจ้าว่ามันแหนนมันอัง ต้นเพกหมากเพกานะพี่น้อง ข้าวหน้าแม่ค่อมกับมัด อัน ม่านเลยได้นี่ ม่านยายลักมองแล้วแล้ว ม่านเบิดแล้ว หน้าแถวเดียวเสิงหน้าแม่ค่อมลงไปแล้วฮอดเที่ยงเนาะพี่น้อง กึก <coughs> แถวที่สอง ลงไปหันนะ ลุงโม่เพิ่นมาเฮ็ด แม่ค่อมมัน ยากลูกแน่ กับพ่อค่อมเพิ่นนิ้วเพิ่นน่ะบ่ออกจักเทื่อ กินยาหยังก็บ่ออกเนาะ คันเฮ็ดเวียกหนักก็อยากเครื่องแน่ก็เลยบ่เฮ็ดเอาหลาย แต่ก็บ่รู้ว่าสิกุ้มกินหรือบ่ละปีสิมาเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดนาบ่หลายเด้ กำลังบ่ถึง <coughs> แนมลงไปวางหลุม ยายลักมองเบิดแหละ ไฮ่นี่ค่ะ <coughs> แต่เก่าแล้วมีมีแต่อันหญ้าขึ้นเพราะว่าน้ำบ่ท่วมเนาะปีนี้อันน่ะ พอค่อมเพิ่นปรับใหม่ เพิ่นคาดแล้วเพิ่นกวาดลงบ่อนมันอัน ค่อย น้ำถึงแน่ปีนี้ ไคแน่ คลิปวิดีโอมาฮอดนี่ก็ ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยแฟ้มเด้อ ที่ ช่วยเฮานี่เลย ตะนางอ้อมลักหัวเนาะอ้อมอ้อมสวน นี่หญ้าเนาะพี่น้อง ปลูกหญ้าไว้ให้งัวแต่ว่าบ่ได้ตัดซ้ำเพราะว่าสิเอาไว้ไว้เอาในเพิ่น ไว้เอาในเพิ่นแล้วสิลงไปหว่านอยู่สวนลุ่มไว้ให้งัวกินปีหน้า ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยแฟ้ม ที่ ช่วยน้องช่วยนุ่ง เฮ็ดหัวเนาะหัวสวน พอได้ปลูกผักปลูกหมี่เล็กๆน้อยๆ กินเนาะ อุ้ย กับอ้อมไว้เพราะอัน บังลูกบังหลานพ่อเขาบ่เขาง่ายปานใดย้านเขาตกหนองตก น้ำ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้มีอายุมั่นขวัญยืน <coughs> สุขภาพเข้มแข็ง อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยตลอดไปเด้อ เฮากะ บ่เคยลืมบุญลืมคุณเนาะเอื้อยเพิ่นช่วยมา โดนๆก็สิจอบถามข่าวเอื้อยเพิ่นเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ก็บ่ได้ลืมเนาะ ฮักแพงคือเก่า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี